วิธีเปลี่ยนโหมด Channel ครับ เนี่ย Channel ตามเนี้ย กด ไม่ต้องเปิดวิทยุ แล้วก็ กดอันนี้ค้างไว้ ให้ไฟเขียวแดง ให้เจอไฟเขียวแดง เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปล่อย อันนี้กระพริบแดงกระพริบหนึ่งครั้งก็คือ ก็คืออันอยู่อันนี้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ไม่มี S bus นะ อันนี้จะไม่มี S bus แต่ถ้าจะมี S bus ใช้สี่ช่องก็คือโหมดนี้ แล้วก็กระพริบสามครั้งก็คือโหมดนี้ ถ้ากระพริบสี่ครั้งก็คืออันนี้ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปใช้อะไรครับ ตอนนี้ เอาผมจะเป็น default โรงงานไปดีกว่า ก็กดเหมือนกับ ไอ้นี่ กดจึ๊กหนึ่ง จึ๊กหนึ่งแล้วปล่อย เนี่ยหนึ่งสองครั้งแล้วเห็นป่ะครับ แล้วก็ กดจึ๊กหนึ่งแล้วก็ปล่อย เนี่ยสามครั้งแล้ว กดจึ๊กหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเนี่ยสี่ครั้ง กดจึ๊กหนึ่งแล้วก็ปล่อย หนึ่งครั้งเหมือนเดิม กดจึ๊กหนึ่ง นี่ สองครั้ง แล้ววิธียืนยันโหมดก็กดค้างไว้สามวิ สองวิ เนี่ยให้เงี้ยก็คือยืนยันโหมด โอเคนะครับ